กันเลยตรงตรงนี้ฮะเรามีได้ยินเสียงคาราบาแทง ulti มาปักน้ำเต้ากันมาสองคนนะ นำหนึ่งศูนย์ครับเป็นทีมของ Dota ทูครับแล้วเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วฮะเป็นในวูบาตีเสมอไปได้ครับแล้วได้ first blood ด้วยนะเพราะว่า score kill หนึ่งเนี่ยนี้เป็น Dota ทูครับแล้วฮักแทงโดดเข้ามาฮะแล้วมายังไงครับในวูบในวูบในวูบโดนฮักแทงสวนกันไปครับจังวงในโคดแทง ulti อยู่ฮะ เข้าแล้วครับ สำหรับโดโด Dota ทูอยู่สีน้ำเงินนะฮะส่วน Dota ทูอยู่สีแดงฮะเป็นในวูฟอยู่สีน้ำเงินฮะเออไอ้ผิดสิ ใช่ใช่ใช่ Dota ทูสีน้ำเงินในวูฟสีแดงนะฮะและนี่นิวจังโดน ulti ไปก่อนนะเป็นฮักแทงครับไป ulti ไปแต่ ไกลซะเหลือเกินครับสำหรับ โดนนำไปก่อนสองตัวครับโดนหลอยข้างบนฮะเป็นชีโร่วิงที่หลอยอยู่ครับสำหรับทีม Dota ทูฮะ ในวูฟยังในวึกตรงกลางสี่ฮะแล้วแต่นี่ครับฮักแทงรอโดดฮักแทงโดดเข้ามาสองตัวสวยแล้วโดน ulti สวนมาแล้วหมีแล้ว เฮงเกียร์แทงโดดเข้ามาข้างหลังคาราบาแทงปากน้ำเต้าออกมาชิโร่วิง ulti มาข้างหลังก็ยิงเนียงกันไปเป็นห้าสี่ครับ ห้าสี่ห้าสี่ครับห้าสี่แล้วไล่ยิงไล่ยิงไปโลสโลกันไปเป็นห้าเท่าครับสำหรับ Dota ทูฮะปังกิตันปังกิตันเป็นหกห้าครับเป็นแค่ช็อตเดียวครับแล้วโดน hook กันมาครับเท็ดดี้โดนเฮงเกียร์แทงโดดเข้ามา ulti สวนกันไปแล้วมีคาราบัตแทง ulti ก็เจ็ดหกครับ อือหือสงครามนี้สูสีเหลือเกินครับ ไม่มีใครต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลยฮะ เนี่ย ครับแต่ก็มีชิโร่วิงคันหนึ่งครับที่ไปเนียนบนนะฮะไปเนียนบนแล้ว ulti ป้อมไปยังไม่มีใครสนใจเป็นแปดหกครับแล้วฮักแทงโดน ulti กันมาแล้วเท็ดดี้มาแล้วครับอันชิโร่วิง ulti ไปเบเจ็ดแล้วโดน hook กันมาครับไปเลยเก้าเจ็ดครับข้างล่างก็นวลเนียกันไปเลยฮักแทงฮักแทงโดนไล่ยิงอยู่ไล่ยิงอยู่คีตันครับคีตันแล้วเป็น Dota ทูครับยิงคีตันดีกว่ายิงคีตันดีกว่าเป็นแปดเก้าครับสูสีมากฮะ ช็อตต่อช็อตครับ เอ็มช็อตต่อช็อตจริงๆฮะ นี่ฮะได้ก่อมาเก้าแปดนะครับเหลือสองนาทียี่สิบกว่าวิฮะ ก่อคิว เริ่มนิ่งกันทั้งสองคู่ครับสถานการณ์ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ ความตึงเครียดฮะ ก็ยิงกันไปครับใครเข้ามาก็ทำ damage ไปเรื่อยฮะใครเดินเข้ามา แต่อย่าลืมนะครับมี มีโกแทงที่สสามารถที่จะ hook เข้าไปกินโต๊ะได้ฮะต้องระวังตัวให้ดีครับการเดินเดินเดินดีๆครับอาราชิโร่วิง ulti ใส่โอ้เจ็บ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  อ่ะแล้วโดน hook กันมาแล้วฮักแทง ulti ส่งไปมาแล้วแล้วข้างในมาชิโร่วิงวิ่งเข้ามายิงครับสิบต่อไปครับสองตัวสองตัวคาราบาแทง ulti ไปยังอยู่ยังไม่ตายฮะเกิดขึ้นมาเฮเกียร์แทงโดดมาโดดมาเก็บฮักแทงเป็นเก้าต่อสิบครับ อืม สูสีสูสีแต่คิดตันครับคิดตันจะแตกเอานะฮะ นี่ฮะนี่ฮะแต่ชีโร่วิงก็มาข้างบนแล้วครับมีแท็ดดี้ฮะ แท็ดดี้มากันไว้ครับนี่ฮะ มาคุมกันนะต้องในวูฟต้องคุมคิดตันครับเพราะว่าคิดตันมันจะเพิ่มเป็นหนึ่ง point นะนี่ฮะแต่ชีโร่วิงมี ulti ครับต้องรอดูว่าจะเอาป้อมยังไงฮะจะเอาป้อมแล้วละ ulti ก็มาแล้วฮะเปิด ulti มาได้ป้อมด้วยแล้วได้ kill ไปสิบเต้าด้วยกันคาราบาแทงปากน้ำเต้ามาชีโร่วิง ulti อยู่วงนอกแล้วเฮงเกียร์แทงโดดเข้ามายังไม่มีใครตายเพิ่มเติมครับนอกจากตัวแทงสิบเอ็ดต่อสิบครับ นี่ฮะแล้วฮุกไม่โดนใครนะครับสำหรับโกดแทงครับโกดแทงจะเป็นยังไงฮะเอาเมาส์ค้างเอาโอเคฮะ จากนำกลายกลายเป็นตามแล้วครับสำหรับในวุก เนี่ยชีโร่วิง ulti ยัดป้อมมาเต็มหน้าฮะเท็ดดี้ อย่าไปยิงกับเท็ดดี้เขามีเรื่อยๆฮะเขามีเรื่อยๆแล้วเป็นสิบเอ็ดเท่าไรเลยนะมาเปิดอีกแล้วก็ตันนำก็มาชีโร่วิงยิงอยู่ในเฮงเกียร์แทงโดดเข้ามายังไม่มีใครตายเพิ่มเติมกันแล้วโดนเอ๋อกันไปครับแล้วโดนเอ๋อกันไปแล้ว สิบสองต่อสิบเอ็ดครับเป็นในวูครับพลิกกลับมันนำอีกเลยฮะช็อตต่อช็อตคิวต่อคิวกันเลยครับสงครามนี้มันช่างเกมแรกเกมแรกเป็นของใครครับเหลือสิบวิสิบวิสุดท้ายใครจะหมู่ใครจะจารู้แล้วเปิดชีโร่วิกันมาหักแทงต้องเข้าไปช่วยอะไรเจนออกมาสิบสามห้าสี่สามสอง หนึ่ง